ช่วงไฮไลท์
ครับ
ช่วงที่คุณสนธิสอยคุณปิยณีกรณีมาบูลลี่ท็อปนิวที่บอกว่า
คุณไม่มีวิสัยทัศน์ของสื่อมวลชนเลยแม้แต่นิดเดียว ที่สำคัญที่คุณวิพากษ์วิจารณ์ท็อปนิวส์คุณไปด้อยค่าเขาในเชิงบูลในเชิงบูลลี่เขาดูแคลนเขาผมรับคุณไม่ได้คุณวิเศษมาจากไหนเนี่ยคุณปิยณี
ทิ้งท้ายข่าวนายประชาถ้าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทำไมคุณไม่รายงานที่เรื่องคนอื่นขยันแดกดันแต่เรื่องความชั่วของพวกตัวเองพวกคุณเงียบกริบ นี่คือทั้งหมด ในกรณีที่คุยทุกเรื่องกับสนธิว่าไว้เมื่อเช้า
ครับ
ใครได้ฟังคุยทุกเรื่องกับสนธิคุณสนธิลิ้มทองกุล
ครับ
รับรองดิ้นพับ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 ผมสรุปรวมๆคุณสนธิพูด4เรื่อง
ครับ
แต่เรื่องเด่นๆคือช่อง3มาบูลลี่ด้อยค่าท็อปนิวทำไม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ประกาศข่าวในราชสำนักคุณปิยณีเทียมอัมพร
ครับ
คุณสนธิพูด4เรื่องคือพูดเรื่องนายโจนาธานเฮสสัมภาษณ์พิธาโอ้โหคุณผู้ชมฟังแล้ว กำหมัดเรื่องที่2ก็เรื่องช่อง3เรื่องที่3เรื่องกัญชาก็พิธาอีก
โอ้โห
และเรื่องที่4เรื่องสิริกัญญาทีนี้เรามาคุยต้องขอบคุณคุณสนธินะครับกรณีของช่อง3มาด้อยค่าท็อปนิวคุณสนธิเอ่ยชื่อหมดเลยพี่ปองพี่กนกพี่ธีระพี่หนุ่มสันติสุข
ครับ ครับ
แล้วคุณสนธิก็ล่ายยาวตั้งแต่ประวัติของปิยณีเทียมอัมพรเลยไปฟังกันครับ
คุณปิยณีครับ คุณเป็นสื่อมวลชนมา 20 ปีไม่ได้สอนอะไรคุณเลยและแม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าคุณจะสวมหมวกสื่อมวลชนและโพสต์ลอยๆว่ากัญชาไม่ควรเสรี ผมถามคุณจริงๆอ่ะคุณปิยณี ถามจริงๆคุณรู้เรื่องกัญชามากน้อยแค่ไหน คุณเคยศึกษาเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งหรือไม่ หรือคุณจำขี้ปากของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิท กับคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา ซึ่งอยู่ช่องเดียวกับคุณ คุณไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องกัญชา และผมจะบอกให้คุณรู้ว่าวันนี้กัญชาไม่ได้ปล่อยเสรี ไม่มี เขามีกฎระเบียบของกระทรวงชัดเจน ว่าใครเปิดร้านกัญชาทำโน่นทำนี่อยู่เดินของจานนี่ผิดกฎหมายหมด คุณปิยณีต้องไปโขกสับกับตำรวจเจ้าหน้าที่สิและกระทรวงสาธารณสุขสิว่าทำไมไม่ดำเนินการทางนี้ แต่เขาป้องกันไว้แล้ว คุณไปจำขี้ปากเขาเพราะว่าถ้าคุณบอกว่าถ้าเอากัญชาไม่เปิดเสรีกับยาเสพติดคุณรู้สึกว่าคุณเท่ใช่ไหม เพราะยังมีประชาชนบางส่วน ที่ด้อยปัญญาเหมือนคุณ คุณปิยณีผมเนี่ยกับอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์และหลายคน ต่อสู้เรื่องกัญชาไม่ใช่เฉพาะเรื่องกัญชาเรื่องฟ้าทลายโจรด้วย สมุนไพรไทย ต่อสู้มาตั้งแต่คุณจำใส่กะโหลกคุณนะ เพื่อเอาไปใส่กะโหลกชีวิตด้วย ตั้งแต่พรรคภูมิใจไทยยังไม่ได้มาเน้นนโยบายกัญชา
แล้วก็มาถึงช่วงไฮไลท์
ครับ
ช่วงที่คุณสนธิสอยคุณปิยณีกรณีมาบูลลี่ท็อปนิวที่บอกว่า เม้นนี้ต้องจำนะ
อืม
ที่ปั่นข่าวเรื่องอเมริกาติงตองแล้วไปถึงคุณดี้นิติพงษ์ห่อนาคด้วยเมื่อวานผมเอาคุณดี้มานั่งคุยสดๆที่นี่นะ Top News Talk นะ
อ๋อใช่ๆ ครับ
คุณสนธิบอกเลยผมไม่อยากจะพูดเลยนะว่าโง่และอวดฉลาดอันนี้เขาไม่อยากพูดนะ แต่คุณสนธิก็เลยบอกว่า Top News เขานำเสนอข่าวที่เป็นประเด็นเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมีข้อมูลสนับสนุนไม่ได้พูดลอยๆคุณมาว่าอย่างนี้ได้อย่างไรไปฟังกันครับ
การที่คุณปิยณีบอกว่าข่าวและอีกอย่างเรื่องข่าวอเมริกาเข้ามาแทรกแซงไทยเป็นข่าวปั่นเป็นเรื่องติ๊งตอง ผมไม่กล้าว่าคุณโง่และอวดฉลาด แต่คุณเป็นเพียงแต่ไม่ได้ศึกษาที่มาที่ไป ข้อมูลเอกสารหลักฐานต่างๆที่มีปรากฏอยู่มากมาย คุณไม่มีวิสัยทัศน์ของสื่อมวลชนเลยแม้แต่นิดเดียว ที่สำคัญที่คุณวิพากษ์วิจารณ์ท็อปนิวส์คุณไปด้อยค่าเขาในเชิงบูลลี่เขาดูแคลนเขาผมรับคุณไม่ได้ คุณวิเศษมาจากไหนเนี่ยคุณปิยณี นี่วันนี้ผมควบคุมอารมณ์ผมไว้เยอะนะ คุณทำเรื่องเรือหายแบบนี้ออกมาได้ยังไง คุณไม่ใช่คำว่าไม่เข้าใจคำว่าเรือหายคุณไปถามแฟนพันธุ์แท้ผมแล้วกัน คนทำสื่อเองแม้กระทั่งคุณจะมีรสนิยมความชอบในเรื่องการเมืองที่แตกต่างกันเนี่ย ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดนะคุณปิยณี ผมก็ไม่ชอบพลเอกประยุทธ์เพราะพลเอกประยุทธ์อ้างว่าตัวเองปกป้องสถาบันแต่ผมเห็นว่า 8-9 ปีที่ผ่านมาพวกต่อต้านสถาบันกลับเพิ่มมากขึ้น นี่คือข้อผิดพลาดพลเอกประยุทธ์ และผมเนี่ยเป็นคนที่วิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์มากที่สุด ไม่ใช่คุณหรอก ถ้าผมพูดด้วยเหตุด้วยผล จนกระทั่ง I.O. ของพลเอกประยุทธ์ไม่กล้ามาตอบโต้ผมเลยแม้แต่นิดเดียว และผมก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์อยู่มาตั้ง 8-9 ปีพอได้แล้ว กรณีท็อปนิวส์นั้นถ้าเขารักพลเอกประยุทธ์สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ผิดเช่นกัน เพราะการนำเสนอข่าวของเขาเขาก็มีข้อมูลฝั่งของเขาออกมาสนับสนุนไม่ได้พูดลอยๆนี่คุณพูดลอยๆด่าท็อปนิวส์เขา ในหลายๆประเด็นข่าวท็อปนิวส์ที่คุณอัญชลีไพรีรักคุณกนกรัตนวงศ์สกุลคุณธีดาธัญไพบูลย์และอื่นๆคุณสันติสุขมรงศรี ในช่องเขานำออกมาเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยไม่น้อย การที่คุณ
จะเหลือเหรอครับ เรือหาย ไอ้ความเรือหายมันก็โยงไปสิครับคุณสนธิจบได้ดีมากกรณีนี้นะ
ครับ
ไปถึงนายสรยุทธสุทัศนจินดาและนายประชามาลีนนท์
อืม
ความเรือนี่แปลว่าชิปนะฮะคุณผู้ชมเรือหายคุณผู้ชมไปว่ากันเอาเอง
ครับ
สรยุทธเคยทำข่าวเจาะแบบสันติสุขไหม แล้วทำไมสรยุทธและปิยณีไม่เคยพูดถึงกรณีของประชามาลีนนท์ทิ้งท้ายข่าวนายประชาถ้าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทำไมคุณไม่รายงานที่เรื่องคนอื่นขยันแดกดันแต่เรื่องความชั่วของพวกตัวเองพวกคุณเงียบกริบ นี่คือทั้งหมด ในกรณีที่คุยทุกเรื่องกับสนธิว่าไว้เมื่อเช้า
ครับ